ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะเซียนปีนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะของพ่อเฮงเซียนปีนะคะเข้านะคะของพ่อเฮงนะคะเข้าตัวกลับเจ็ดศูนย์ของเซียนปี อ่าสูตรล่างนะคะ ของเซียนปีนะคะเข้าเต็มเต็มเนาะนะคะแต่คนบริเจาะให้เข้าเด้อท่านผู้ชมเป็นเลขท่านให้เลขชุด ชุดน้อยตัวนะคะ ของพ่อเฮงนะคะเด่นเจ็ดกับเด่นเก้านะคะงวดที่ผ่านมานะคะของเซียนปีนะคะอันนี้เป็นสูตรเลขวิ่งล่าง เลขวิ่งบนนะคะ ส่วนมากของคนก็จะเป็นเลข ล่างนะคะของเซียนจะเน้นเน้นไปที่ล่างนะคะ เซียนจะให้น้อยตัวนะคะบ่มีศูนย์สองเนาะนะคะอันนี้แนวทางการต่องวดเลยนะคะ ของพ่อเฮงนะคะเด่นงวดเด่นนี้งวด เด่นเจ็ดเด่นหกเด่นหนึ่งนะคะเลขเด่น ตัวเด่นนะคะก็จะเป็นหลักหน่วยศูนย์นะคะหลักหน่วยหลักหน่วยเจ็ดนะคะ ของเซียนเป๋นะคะเซียนเป๋ให้ให้มาแล้วนะคะ เอา จะได้ระบาดที่นี่ เซียนเป๋นะคะงวด ว่าชนกับของพ่อเฮงมานะคะเซียนเป๋ให้ เจ็ดบนนะคะสี่ล่างเจ็ดบนสี่ล่างนะคะ โอ้ยล่างเจ็ดนะคะสี่บนเนาะนะคะ เนี่ยสังเกตนะคะเลขวิ่งล่างของเซียนปีเข้าทุกงวดนะคะ ของคนจะเป็นเน้นๆไปที่ล่างนะคะ วิ่งเจ็ดนะคะโอ้ยแถมมาอีกสองตัวนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะคะ อ่าเด่นของเซียนเป๊นี่เด่นตัวไหนเนาะคือบ่เห็นวงกลมเห็นเนาะมาถึง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ บ่ได้วงกลมให้เลยตัวนี้ บนสี่นะคะบนสี่ ขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะว่า สี่สองนะคะ สี่หก สี่สามนะคะสี่เจ็ด นี่นะคะตัวเด่นนะคะ นะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะของเซียนเป๊ของพ่อเฮงนะคะของเซียนเป๊เด่นวิ่งล่างนะคะเจ็ดนะคะเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดนะคะ บนนะคะบนสี่มีสี่สองสี่หกสี่สามสี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบของเซียนเป๊พ่อเฮงตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะก็ขอให้เฮงปังๆนะคะกันต่องวดนะคะรอเซียนใบเนาะนะคะสวัสดีค่ะนะคะ